Ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ วันนี้กิฟจะมาบอกแคมเปญกับลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับลูกค้าค่ะ ที่นำรถเข้ามาใช้บริการที่มิตซูเอเบิลสาขาปากเกร็ดนะคะ ทางเราค่ะขอมอบส่วนลดพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าจะมีค่าส่วนลดน้ำมันเครื่องค่ะ เริ่มต้นในราคาที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และส่วนลดค่าอะไหล่ช่วงล่างค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับมิตซูทุกรุ่นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าจะมีส่วนลดชุดสายพานไทม์มิ่งค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และลูกค้าท่านใดค่ะที่มียอดค่าใช้จ่ายค่ะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ จะได้รับ เครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือดนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ จากทางมิตซูมอเตอร์ค่ะ โปรโมชั่นนี้ค่ะ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนนี้ เฉพาะที่มิตซูเอเบิลสาขาปากเกร็ดเท่านั้นนะคะ แล้วมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ลูกค้าสามารถทำการนัดหมายได้ที่ LINE Official หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะ